Mayday Mayday ครับน้ำเข้ารถนะฮะจบที่ร้านแคร์ยูกระจกรถยนต์นะครับในซอยวัดลาดปลาดุกนะครับ ตรงเข้ามาสอง สองสี่แยกไฟแดงนะครับสองสี่แยกไฟแดงนะฮะแล้วก็ขวามือจะมีปั๊มปตทนะครับร้านอยู่ถัดจากปั๊มปตทด้านขวาไปร้อยเมตรนะครับอยู่ในวัดลาดปลาดุกขอแนะนำเลยบอกร้านนี้เฮียเฮียสุวรรณบริการดีมากนะครับให้ความรู้ดีด้วยนะฮะแรกๆไปถึงก็จริงๆมีคนแนะนำผมมานะครับ แล้วก็เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ ปรากฏเฮียก็บอกว่ามีคิวอยู่ ห้าคิวนะครับไม่ทันหรอกนัดไว้ผมบอกผมจำเป็นใช้รถจริงๆแล้วพอดีคนแนะนำเฮียเขาเขารู้จักเขาก็เลยบอกโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยดูให้เฮียก็เลยไล่ตะเข็บทุกอย่างของรถเลยนะฮะแล้วก็ไปมาแกเช็คบอกต้องเป็นที่นี่แน่นอนหลังคานะฮะตะเข็บหลังคารถมันเก่าแล้วนะครับเฮียก็ทำการเลาะนะฮะสังเกตว่ามันจะมีรอยรอยเล็กๆนะฮะซึ่งน้ำมันซึมได้นะฮะเฮียเขาก็ทำการล้างเอาดินออกนะครับแล้วก็ขัดนะทาน้ำยานะฮะสองสามชั้นนะฮะอัดซิลิโคนนะฮะระหว่างนั้นก็มีน้ำให้ดื่มด้วยนะครับน้ำเย็นนะฮะโอ้โหสดชื่นเลยนะครับนะครับเฮียก็บรรจงมากครับงานอาร์ตเลยนะครับงานอาร์ตจริงๆนะครับแนะนำว่างานดีจริงๆนะครับเฮียสุวรรณนะครับเบอร์โทรตามนี้นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า สอง เจ็ด หนึ่ง สามนะครับเฮียสุวรรณร้านแคร์ยูกระจกรถยนต์ในซอยวัดลาดปลาดุกนะครับ ผมบอกว่างานดีจริงๆครับแนะนำเลยนะครับถ้ามาย่านนท์เนี่ยฮะเฮียนะฮะบรรจงนะฮะเฮียสุวรรณนี่บรรจงเลยฮะงานอาร์ตจริงๆนะครับขอแนะนำเพื่อนๆเลยครับนี่ฮะหล่อนะฮะสปอร์ตแล้วโอเคตามนี้นะครับ